สำนี่เนาะใหม่สุดเนาะ
เสื้อก็ซ้ำนี่แหละ
เอาสบายดีหน่อยหนึง
อะไรคือบ่ใส่ตัวอันเอาใหายมามันใส่บ่ได้บ่
สบายดี
ไปขึ้นไป ปาดโตเสือเจ้าคดีแหวกหน้าแหวกหลัง
อืม
มีผู้อื่นให้เนาะมัน
ชะ ไปขึ้นไป
ได้
อย่ามาพี่อย่ามาใกล้ข่อย
นั่งเหยียดลงเด้อขานะนั่งหย่อนลงโลด
ว้า
มันต้องคดขึ้นไปในนั้นดอกตีนเจ้าน่ะ
อืม
อืม เลิกลาน้อยๆนะ
เด้นางน้อยๆ
สิพากันไปทางไหนนี่
ไปห้องหมอ
บ่ ไปหาหมอ
โดย
<laughs> เออ
นี่ได้อีกนั่ง
ก็ได้ โอ้เยอะนะเนาะสิไปหาหมออีก EP หนึ่ง กำลัง สิพานางลอยไปหาหมอ
พาน้องลอยไปหาหมอแล้วพี่น้องเราวันนี้
โอ้ใส่ส่งใหม่ใส่เกือบใหม่อีกป้าดเถอะ
พาน้องลอยไปหาหมอเนาะมัน
พระแพทย์ตะโลพาดบ่า
เงือกไว้ไหมบันได ไกลขึ้นไหม เงือกไว้แบบนี้สิ
เฮ้ยไว้ใส่เอาลงนอนลงเลยบ่
นอนลง
โอ้ โต เอาสบายดีดู
สบายดี
สบายดี
สบายดีอีนางหน่อยนะ
เออ
สบายดีปะติ
สบายดี
สบายดี
เออ สบายดี
<laughs> ดีใจอยู่บ่สิได้ไปหาหมอนี่
ดีใจ
เคยไปหาอยู่บ่
บ่แล้ว
บ่เคย
บ่เคย
ทางใดไปหาหมอน่ะไปทางใด ชี้ดู
ข้อยบ่เคย
อ๋อส่งนี่อย่าคืนเนาะ ว่าแล้ว
แม่นติ
ก็แม่นเอาตัวนั้นนะพอดีเพิ่นว่าเนาะ
ไป ป้าพี่น้องไว้ฝากเป็นกำลังใจให้เนาะเพิ่นสิเอาไปฉีดยาบ่ซั่น
แม่
ไปให้หมอเพิ่นเบิ่งให้แล้วว่าเป็นหยัง
เอาไปฉีดยาบำรุง
มันเมื่อยมันอันยังดอกมันเพลีย
เหมือนที่แยกขึ้นมาเลย
เขาบ่แซ่บ นอนหลับอยู่บ่
นอนรับอยู่ป่ะนาง ฮะ
ป้าขึ้นรถ ทิพข้าวนะ เอาหอย ข้าวข้างในที่ น้ำคือย่อยสะๆนะ
คงบ่จ่อยว่าน่ะ
ฉันเอาเด้อ มาดีๆเด้อ
<coughs> อันนี้คือส่งนี่ เบิดใหม่จะบ่นี่ไอ้เกิ่ง
หมดใหม่แล้วนี่
เบิดใหม่สำนี่เนาะ
แม่น
สุดแล้วเนาะ
หมดสุดแล้วนี่
เสื้อกระสำนี่เนาะใหม่สุดเนาะ
เสื้อก็ซ้ำนี่แหละ
เอาสบายดีนี่นั่นหนึ่ง
อะไรคือบ่ใส่ตัวอันเอาใหายมามันใส่บ่ได้บ่
สบายดี
ไปขึ้นไป ปาดโตเสื้อเจ้าคดีแหวกหน้าแหวกหลัง
มีผู้อื่นให้เนาะมัน
ชะ ไปขึ้นไป
อย่ามาพี่อย่ามาใกล้ข่อย
นั่งเหยียดลงเด้อขานะนั่งหย่อนลงโลด
ว้า
มันต้องคดขึ้นไปในนั้นดอกตีนเจ้าน่ะ
อืม
เรื่องราวน้อยๆนะ
เด้นางน้อยๆ
สิพากันไปทางใดนี่
ไปหมอ
บ่ ไปหาหมอ
โดย
<laughs> เออ
นี่ได้อีกนั่ง
ก็ได้ ฮู้อยู่น่ะเนาะสิไปหาหมอซั่น
เออ
เป็นอีหยังอยากไปหาหมอน่ะ
บ่สบายเมื่อย
เออ ถามหยอกถามแซวซื่อๆ
เนี่ยอัน ให้คนนั่งมาแม่
เจ้าก็
อย่าไปพุ่น
อย่าจัดหนักจัดเต็มมันเมียหลายเด้อเห็นว่าเขาตัวน้อยก็ได้ ห่วย มีแต่สิอยากจัดอย่างเดียวเฮ้ย
บ่แม่นเวลานอนนำกันแล้วอยากจะจัดอย่างเดียวเนาะโอ้ย ห่วย
จัดอย่างเดียวบ่นี่นะ
จัดอย่างเดียวได้
อีต้นลูกจะแน่
เอาแล้ว
เมียจะแน่
นอนใกล้บ่ได้โลดมีแต่อยากจัดอย่างเดียว
โอ้หลายเจ้า
นอนใกล้บ่ได้เลย
บ่
เอาแล้วเฉพาะอย่างนอนห่างกัน
จะพ่อจะได้แยกกันเนาะแยกมันนอนกัน
โดย
แม่นบ่น้องลอย <laughs> เรา
บ่มีผู้เมาโลดติ
เราบ่เคย
เมาก็บอกเด้อสิได้เตรียมถุงให้บ่แม่นหยังดอก
เงินโอดออก
โอ้ยแลนบัดปัดเดียวนี่
บ่งานแล้วเนาะ
บ่ได้ไกลบ่
บ่ได้ไกลดอกมือชนนี่
ลูกน้อยก็ปบคักแท้
เอ้ย นอนดินอนหรอ
ฮ้อนบ่
นอน
ขึ้นมาแล้วฮ้อนแล้วเนาะ
เดี๋ยว
กระเป๋า
ไม่ได้สื่อนี่นะ บุญมีเลยเนาะ
น้องบุญมี
เนาะ
ไปนั่งบุญนี่ไปหาหมอพาแม่จะไปหาหมอ ไปซักยาบำรุง
ม่อนนางนี่เคยนั่งรถอยู่บ่
นางน้อยนี่เด้ใช่ เคยนั่งอยู่บ่เอื้อยมันน่ะ
เคยนั่งอยู่บ่
นางวันเพ็ง
เคยนั่งอยู่บ่นางรถ
แบบว่า
อย่าง
จะเมารถนะ เคยนั่ง
มันปิดมันเองเห็นในบ้านนี้สิออกได้ เนอะ บ่นาง ในไหนเจ้าสิออกได้บ้านนี้
เข้าบ่เสียที่อยู่หาสามสอบสี่สอบน่ะ
บ่เสียดอก
บอกเพิ่นแล้วบ่
บอกอย่ามันเสียแนวอื่นฮะ
อีหยังแนวอื่น
ของกิน
ของกินนะ
อ๋อเขาบ่เอาเขาจะแต่เขากิน
โอ้ยสิแบกได้บ่ ของกินทำแบกได้
บ่จอยปิดใหม่ดูประตูข้างใน เออ
พอกันเนาะ
มาฮอดอัน คลินิก โอ้ขายเค้กนำเนาะอยู่นี่ ขายเค้กนำ
ไปเช็ค ชีวิตเจ้า
เอาโต๊ะคักๆไม่เลยคักไม่เลย
โอ้ห้องแอร์บ่นี่เขาซักอยู่นี่เลยบ่
แม่
สองเข็มนี่จะได้มีแฮง
เจ็บบ่คือขาเก่งแท้
ยามีแห้งมันสิเจ็บเป็นปกติเจ็บแห้ง บางคนหอยมันสิลุกบ่ได้
เราจ่อยละน้อย
สักพักหนึ่ง
โอ้ย อยู่ที่เมืองชน โอเคพี่น้องเก็บผ้าใส่ก่อนเนาะ เป็นพอลูกอ่อนมื้อนี้อยู่ว่าลูก รับบ่ลูกจ้ะน่ะ มาแต่หาหมอ
มาแต่หาหมอสบายดีเด้อ
ไปไวมาไว ว่าคือไวแท้
คือมีแฮงไว้
ฤทธิ์ยามันคือออกไวแท้ซะเนาะ
แปลว่ายานี่บ่ธรรมดา ยาพิเศษ
เบิ่งห่ะมีแห้งน่ะสิบ่ ตกหัวกันไดซะบ่ ใช้ธงสะโลมแล้วลงมาแล้ว
ตัวเราไปเลย ไปเบิ่งรัชยาหมอ
ท่านหมอใหญ่ หมอแม่นได้ท่านหมอน้อย
หมอใหญ่นี่
ท่านหมอใหญ่ มั่นใจ
อ่อนอยู่ สบายดีเด้อ เบิ่งท่านหมอใส่กัน เพิ่นว่า เจ้ามีแต่คลำมาแหละมันยังบ่มีแฮง
คลำหลายสิตุยซ้ำใด
บ่ย่านบ่ตุย
เออเอาผ้าห่มมาโปกเข่าหน้าน่ะ
เออ
ผ้าห่มใหม่นะมาโปกเข่าน่ะ
เยอะ
ปาดโธ่
คือเอาผ้าห่มมา
เทสะสื่อมาเหมือนนะจ๊ะอันปูนอนน่ะ โอ้
ผ้าห่มมาโปกเข่า
ว่าเราเตรียมเพิ่นจะไว้นอนนี่ไดใส่
แพทย์
น้ำเกลือ
แพทย์ประจำตัว ใครดอก แล้วเขาหลอกเข็มมา
เขาเห็ดให้มาเรียบร้อย เราก็พอได้อยู่เนาะ
บ่ได้แดกก็ไปคุ้งเลยบ่ไอ้เกิ่ง
บ่ แพทย์ประจำตัวเมียแล้ว
มือไม้เบาอยู่ได้เพิ่นก็ดี เอารับแล้วบ่ลูกสาวน้อยน่ะ
ว่าคือสมอยบัด โอ้ย ชื่อว่าสมอย
อีก
บ่ได้มีปัตเตอร์ติดไว้บ่
นอนก็ดี นั่งน้ำน้องได้ไหมอีนาง
แห้งอารมณ์
นั่งน้ำน้องเออไล่ยุงให้น้องเด้อ ลองยุงกัดน้อง
นี่เอาเข้ามุ้งนะ
อย่าเผาอย่าเผาอย่าเผานะเสียนมให้น้องกิน เอ้ย
สมัครจ้ะ
สิจับนมแดดใส่ปากน้องแล้วมันก็สมัครเข้าสมัครนม พอก็มาทิ้มปึ่งลงนี่เลย บ่ได้ปูฮอดผ้าให้ลูก
ไม่ใช่บ่
เนี่ยมันยัด
มันลงแล้วบาดนี้
แต่ว่าแพทย์ประจำตัว มาใส่อยู่เฮือนหัวและใส่เอง สุดยอดสุดยอด ลงอยู่บ่ล่ะ
ปล่อยแห้งได้ซอก
พอว่า
เออได้อยู่ซ้ำนะได้ละ
เรียบร้อย
อ๋อ หันหน้ามาบัดนี้เรียบร้อยแล้ว
หมอนว่า
ประมาณมาใส่
ห้องใส่ขาเมียก็ได้ บ่อนวางมือนะ
ไม่ได้มอน ใช้มอนมาไปทางเดิน
แล้วเข้าไว้แล้ว
มันจังบ่แค้นจังบ่จ้องอย่างนั้นน่ะเออ
ไปแห้งพูดว่า
แหงเพิ่นว่าเริ่ม
ดีแล้ว
บ่สำนักพอดีแล้ว
นี่แหละหมอประจำตัว
พอแล้วว่า
เหนื่อยเลย
พอแล้วว่าไวโพดเลย แห้งโพดเลย
บ่
อ่ะคนเมื่อยไม่ปล่อยแห้งได้จังไง
งั้นเมื่อยก็บอกผัวเด้อ เบิ่งคืออยากนอนแท้
นี่สันนี่พอดี
หึ
หัว
เบิ่งคือหลับตาเบื่อเบื่อ
ซักยาแล้วก็อยากรับอยากนอนแล้วบัดนั้นเนาะ นอนกับมอนมานี่
นอนบ่ นอนบ่
อยากเทิงน้อยหนึ่ง
นอน
เราจะเธอ
อุ่นเสาแล้วจะได้หมดตรงนี้
มื้ออื่นเช้าดิบ่ฮอด
ว่าได้ก็สิฮอดมื้ออื่นพุ้นติ
บ่ฮอดบ่ฮอดใจจะเว้า
ฮอด
ฮะ
ฮอด
ฮอดฮอดไหน
แม่นบ่
เออ
ฮอดอุ่นเสา
ฮอดได้มืออื่นนี่นะ ปล่อยชาวนี้นะฮอด
พันดีซี
ไป ไป ตัวนี้เพื่อนได้ตัวนี้นี่ บ่จักตัวนี้บ่เคยได้เด้อ
อ่า บ่เคยได้บ่เคยมีบ่
เอาออกมา ออกมาโลดเอาออกมาออกมาประกอบโลด
ไปเฮ็ดบ่เป็นอีกประกอบเครื่องเซลบ่เป็น
ประกอบออกมาประกอบโลด
อืม แล้วก็บ่เป็น
มันก็สิบุงเขาได้แหละมันเบิดแดดน่ะ
มื้ออื่นพอแล้วมันจะสิหงให้มันตากแดดก่อน
ใครจะดอกแผ่นมันจะทิ่มขึ้นหลังคานี่โลด
มัดไว้ได้เหรอ มันไหลเลย
อืม คักเนาะบัดนี้ตอนน้ำยังบ่ไหลเนาะ ไฟสว่างเลย
โอ้ดีใจดี
ดีใจเปล่า
โดย
ดีใจที่ได้พาลูกพาเมียสว่างเนาะ
เคยบ่เคยมีเนาะ
แกวมาโลด
นางคือบ่เบิ่งน้อง หือ
คนประสาทมาหาฝนเนาะ
เพราะแค่นี้ก็พอ
ไปประกอบมัน
นี่
สิเด็ก
ได้เราบ่เคยได้คือตุนได
มัด้ไว้มัดไว้ให้เรา บ่ก็ได้น็อตนะบ่เป็นหยังดอก
เอามาดอกเอาบ่ได้ใส่ดอก
เราบ่ได้ใช้อยู่แล้วน็อตนะผูก เอาเชือกแล้วมัด
คือกับในเฮือนเฮาน่ะบ่
อืม
เออสว่างแต่ตัวนี้นะ เสียมขึ้นมา
ไม่ใช่ โอ้ยมันไหนมันจะเป็นโอ้ย ตัว
เด้อ
เจ้าสาวตังโม
เว้าหยังเดียวนี่นะ
ตัวนี้ว่า
แม่น
ลงมานั่งพี่
ไปเบิ่งล็อกมันน่ะ เออ
เอาเลย
ขอบคุณ
ให้มันถือล็อกมัน
เสียบเขาดูเสียบได้บ่
นั่นแหละ
อย่าชันเลย
มือสั่นมืออันนั้นแหละเนาะโอ้
บ่เคยได้
ยตื่นเต้น
บ่เคยได้ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นแฮง
ขนาดแจ้งบ้านยังเชียบบ่เข้าบ่เดี๋ยวนี้ บ้านนั้นบ่คืองุ่มมืดซะ
<laughs> แบบนั้นเห็นเฉยดิ
อืม
โอ้ย
เห็นสื่อ
โอ้ยบ่เข้า
บ่ก็โก้ยบาดนี่
โอ้ย
ได้เลยเด้ ใส่เลยใส่มัน